ครับสวัสดีครับพี่นะครับมาไปดูพระกันใครอยากดูพระก็จีจีมาพี่มานะครับเดี๋ยวน้องพาไปดูเมฆสิทธิ์วันนี้นะครับ แจ่มเลยนะต้องบอกว่าแจ่มเลย ไปดูกันนะครับไปดูกัน สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลย92คนดูครับ เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับนี่โอ้โห มา
ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะพี่จ๋า
สวัสดีครับสวัสดีครับมานะครับ
คุณล่วงหน้านะคะ
วันนี้นะครับต้องบอกว่าเนื้อเมฆสิทธิ์ปู่ศุขเลยนะพี่ห้อยพระอะไรครับพี่เสกบางปลา เป็นยอดขุนพลบุเรงน้องหลังกบครับพี่ชายนะครับเป็นยอดขุนพลบุเรงน้องหลังกบครับ นี่ได้มามัดๆเลยนะครับเอามาให้พี่ๆดูก่อนเลยเนี่ย ฟับ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ <coughs> เป็นตัดชิดเมฆสิทธิ์ สวัสดีครับพี่สมคิด CT ช่างยาใจคนจนนะครับนี่ สวัสดีครับพี่ เห็นไหมครับ องค์นี้หลวงพ่ออะไรพี่หลวงพ่ออะไร หลวงพ่ออะไรครับมา แม่ อันนี้แจ่มจริงนะดูวันนะพี่ดูวันนะความเก่าของเขา นะครับออกพายเขียวๆแล้ว นะครับออกพายเขียวๆแล้ว สวัสดีพี่ไตรพจน์ไตรสุดครับสวัสดีครับสวัสดีพี่สมิงป้อมเพชรครับสวัสดีพี่ขอบคุณที่รักกันนะครับนี่มาเข้ามาแล้วขอบคุณละ1ไลค์1แชร์ครับพี่องค์นี้หลวงพ่ออะไรครับมานะครับ นี่ พระอะไรดูง่ายๆนะครับนี่ มวลสารวันนะเห็นไหมครับพี่นี่ โอ้โห ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับคนนิยมกันมากๆนะครับสำหรับพระเนื้อเมฆสิทธิ์ นะ นักการเมืองดังๆนี่ต้องมีเมฆสิทธิ์ขึ้นคอนะครับ แล้วต้องบอกว่าชื่อของหลวงปู่ศุขปากคลองมะขามเฒ่านี่ ไม่มีพี่ท่านใดไม่รู้จักแน่นอนนะครับถ้าเล่นพระต้องรู้จักปู่ศุขปากคลองมะขามเฒ่านะครับ องค์นี้นะครับคือเมฆสิทธิ์นะครับนี่ ประภามณฑลตัดชิดเมฆสิทธิ์หลวงปู่ศุขปากคลองมะขามเฒ่าพี่ มา นะครับ มองไม่เห็นที่เขียนไปครับออกแล้วเข้าใหม่ครับพี่สวัสดีพี่ชลิตทองทีครับ ปู่ศุขประภามณฑลถูกต้องครับพี่นะครับเป็นประภามณฑลปู่ศุขตัดชิดนะครับเนื้อเมฆสิทธิ์ นี่สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับเข้ามาแล้วขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับพี่ขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับนี่วันนี้เราก็ มาดูกันนี่ ให้ดูที่นะครับ ความเป็นธรรมชาตินะครับ โลหะเมกสิทธิ์เนี่ยนะครับจะไม่ค่อยเรียบเห็นไหมครับพี่ จะเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับเพราะว่าเป็นการรวมธาตุกันนะครับ การรวมธาตุให้เข้ากันเนี่ยยากมากนะครับ เนี่ยเมกพัดก็เหมือนกันเห็นไหม อันนี้เมกพัดนะครับ เมกพัด อันนี้เมกสิทธิ์ แล้วพี่ดูนะ เมกพัดกับเมกสิทธิ์เนี่ยคล้ายๆกันตรงที่ว่านะครับลักษณะโลหะนะครับการระเบิดนะครับการรวมตัวกันเนี่ยนะครับจะคล้ายๆกันเห็นไหมแต่ว่าเมกสิทธิ์เนี่ยเขาจะใส่ทองคำไงนะครับเขาจะใส่ทองคำเข้าไป การรวมธาตุให้เข้ากันได้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นทองคำเงินนะครับแล้วก็ อีกหลายๆอย่างเนี่ยรวมกันได้เนี่ยโอ้โหยากเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นพระเมกสิทธิ์นะครับ ถึงมีออกมาน้อยมากๆเพราะว่า กว่าจะรวมธาตุได้แต่ละองค์เนี่ยพี่ใช้พลังเยอะนะครับหลวงพ่อใช้พลังเยอะนะครับ พี่ก็เลยจะเห็นว่าเมกสิทธิ์เนี่ยแม้แต่รุ่นใหม่ๆเนี่ยคนยังทำกันยากเลยเห็นไหมครับเขาเลยไม่ค่อยทำกัน นะครับนี่ แล้วดูครับความสวย เดี๋ยวน้องจะเทียบเก๊แท้ให้ดูนะครับ พี่จะเห็นว่าของเก๊เนี่ยนะครับมันจะ ดูไม่เป็นผิวธรรมชาติเห็นไหมครับ มันจะดูม่องๆสวัสดีพี่ต่อบุญโตครับ สวัสดีครับอาจารย์ต่อ นี่อันนี้ของเก๊นะ นี่อันนี้ของเก๊นะครับ ส่วนอันนี้ของแท้ครับ
คือเมฆพัดไม่ใส่ทองคำใช่ไหมครับ
ใช่ครับเมฆพัดไม่ได้ใส่ทองคำครับพี่นนที นี่ ถ้าเมฆสิทธิ์เนี่ยเขาจะใส่ทองคำนะครับให้พี่มองที่วันนะนะครับ ของแท้ก็ของเก๊เนี่ยวันนะจะแตกต่างกัน นะครับ ถ้าพี่มองวันนะออกอ่ะพี่ก็เล่นผาเมฆสิทธิ์ได้เห็นไหม
ลูกอมเมฆสิทธิ์มีรอยจางจางๆมีสิทธิ์จะได้ของแท้ไหมครับ
พี่ต้องดูวันนะให้ได้นะครับพี่แคปไว้เลย วันนะเนี่ยนะครับให้มองแค่ภาพภายนอกก่อนนะครับพี่จะเห็นภาพทันทีว่า เมฆสิทธิ์กับเมฆพัดเนี่ยเขาแตกต่างกันนะครับแล้วก็เมฆสิทธิ์เก๋กับแท้เนี่ย เขาก็แตกต่างกันนะครับอันนี้หลังก็กลับมาเขี่ยวได้ของเก๋ นะครับแต่ว่า มันจะมีเว้นวรรคอยู่ช่วงหนึ่งก็คือ ลักษณะการรวมธาตุรวมโลหะสีนะครับเห็นไหมครับ ให้พี่ดูสีเป็นหลักนะครับว่าสีความเก่านะครับ มันตัดสินได้จริงๆพี่นะครับเราจะเห็นว่าความเก่าเนี่ยมันแตกต่างกันเมฆสิทธิ์ที่ทำใหม่ก็คือใหม่พี่นะครับใหม่ก็คือใหม่ที่เขาเทใหม่เนี่ยต่อให้ล้างกลับมาขนาดไหนมันก็ใหม่นะครับแต่ถ้าเป็นเมฆสิทธิ์เก่านะครับเรามองก็เก่าเห็นไหมนะครับพี่เห็นสองชิ้นนี้ไหมชิ้นไหนเก่ากว่ากันนะครับ นี่ ระหว่าง ซ้ายกับขวาเนี่ยพี่ว่าชิ้นไหนเก่ากว่ากันให้พี่มองแค่ภาพรวมก่อนนะได้ครับแคปไว้ได้พี่นะครับเอาไว้เป็นประโยชน์นะครับได้แบบนี้นะครับผมจงใจให้พี่มาศึกษากันอยู่แล้วนะครับนี่ได้มาทีนึงก็นะครับเอามาให้ศึกษาสวัสดีพี่สรศักดิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เข้ามาแล้วขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับซ้ายกับขวาไหนเก่ากันพี่เอามองภาพรวมก่อนนะครับมองภาพรวมก่อนนี่ นะครับ ซ้ายหรือขวาเก่ากว่ากันครับ มานะครับ
ขวาเก้ากว่าขวาครับ
ขวาเก่ากว่าเห็นไหม
ขวาเก้า
นะครับ เนี่ยเอาแค่มองแค่ภาพรวมก่อนนะครับ พี่จะค่อยๆเห็นภาพเอง
ลูกนี้ถึงยุคไหมครับ
ลูกอมนี่มันเป็นลูกอมเก๊ครับพี่นะครับเป็นลูกอมเก๊นะครับ เราได้วิเคราะห์เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่จะเอามาบอกเนี่ยนะครับถ้ามีแบบนี้คือเก๊เลย จำไว้นะครับถ้ามีแบบนี้คือเก๊เลยนะ
พระที่บ้านพี่
สวัสดีครับพี่สุนทรครับ
เยอะไหมครับ
นี่นะครับให้พี่ดูความเก่านะครับเนี่ยผมจะบอกชั้นวรรณะนะครับ ในขั้นตอนตอนต่อไปนะครับมา ขวาเก้าขวาเก้าขวาเก้านะครับมา ใครอยากให้ส่องนะครับเนื้อด้านในละกดเลข8มาเดี๋ยวพี่จะเห็นภาพเองนะครับต้องให้พี่เห็นภาพนะครับ
สวัสดีพี่นายวัฒนชัยค่ะ
สวัสดีครับการรวมธาตุเนี่ยนะครับ การรวมธาตุเนี่ยเนื้อนะครับของวัตถุมงคลนะครับหรือว่าวัตถุชิ้นนั้นๆนะครับรวมธาตุมาเนี่ยเนื้อต้องเป็นชั้นๆพี่ เนื้อต้องเป็นชั้นๆนะครับเข้าใจไหมครับ กดเลข8มาพี่มาเดี๋ยวน้องส่องให้สวัสดีพี่เพชรรัตน์ครับ นี่เราพี่จะได้เห็นภาพกันวันนี้สนุกแน่นะครับ ค่อยๆดู เดี๋ยวจะบอกจุดตายให้นะครับเพราะว่าพี่ๆต้องการคำตอบแค่ไม่กี่คำตอบใช่ไหมล่ะนะครับ ถ้าผมไล่ยาวเนี่ยพี่จะงงนะครับทีนี้ผมก็ คำนวณแล้วก็วิเคราะห์มาแล้วว่า ถ้าผมร่ายยาวเนี่ยนะครับพี่ไม่เข้าใจแน่นะครับเดี๋ยวผมจะพูดไม่กี่ช้อยหรอกนะครับแคปภาพไปก่อนนี่แคปภาพไปก่อนนะ แคปไว้ก่อนนี่นะครับจะได้เห็นภาพนะครับนี่ เวลานั้นนะเจอตัวจริงจะได้มองออกเดี๋ยวพี่มองไม่ออกนะครับ
มีคนเขาบอกว่าหล่อยากมากใช่ไหมครับอาจารย์
ใจเราเป็นนายพี่นะครับใจเราเป็นนายนะครับให้วิเคราะห์ที่ความเก่าที่แท้จริงก่อนนะครับ อย่าไปให้ความโลภมันอยู่ในใจเรามากนะครับ
ขวาเก้า
เวลานั้นอะเวลาเรามองอะมองให้เก่าไว้ก่อน จำคำน้องไว้นะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ ของบนโลกใบนี้พี่นะครับ ถ้าเก๊เนี่ยมันทำมาใหม่อยู่แล้วนะครับ ถ้าแท้เนี่ยเขาต้องเก่ากว่านะครับนี่ใจเราต้องเป็นนายนะห้ามให้ความโลภนะครับมาบังคับจิตใจเรานะครับดูนะครับผมพยายามทำให้พี่แคปง่ายที่สุดแล้วนะ แคปไปก่อนนะ เดี๋ยวจะได้ลงกล้อง เดี๋ยวดูของเก๊ก่อนแล้วกัน อันนี้ของเก๊นะครับ เราจะเห็นว่า พื้นผิวของพระเก๊เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ เวลาความเขียวเขากลับมาเนี่ยนะครับเขาจะมีน้อย นี่แล้วเนื้อเนี่ยจะไม่เป็นชั้น จำคำน้องไว้นะการรวมธาตุเนี่ยเนื้อต้องเป็นชั้นๆนะครับ ที่ผมสังเกตมานะครับอันนี้ผมวิเคราะห์มาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ไอเนี่ยไอลุ่มเริ่มเนี่ยไม่ต้องไปสนใจนะครับให้พี่สนใจที่คราบ ใครคราบสนิมที่เขาลอยตัวขึ้นมาให้เราเห็นในไหมครับ มันดูบาง นะครับมันดูบาง นะครับ อันนี้สำคัญนะครับมันจะดูบางพี่ดูดิ เห็นไหม นี่ มันจะดูบางมากๆนะครับเห็นไหม เมฆสิทธิ์เก๋เนี่ยนะครับ คราบความเก่าความนะครับเนี่ย นี่ผมก็ขัดเราก็แช่น้ำนะเขาก็กลับมานะครับแต่กลับมาในลักษณะที่บางเห็นไหม แล้วเนื้อนี่ใส เนื้อนี่ใสกิ๊กเลยนะครับนี่ แล้วดูลักษณะของโลหะนะครับ ไม่ขึ้นทับซ้อนกัน อันนี้สำคัญ อันนี้สำคัญนะ ลักษณะของโลหะเนี่ยไม่ขึ้นทับซ้อนกันสวัสดีพี่เก่งสิทธิ์ผู้กวนครับสวัสดีครับพี่ชาย
ค่ะ
นี่พี่นายกเก่งเมื่อคืนได้ อะไรนะโกลเด้นบอยโกลเด้นบอย ไม่ใช่ไอ้นี่นะพี่ ไม่ใช่ไอ้รางวัลนักเตะนะโกลเด้นบอยก็คือเป็น เขาเรียกว่าซัมบลิดนะครับยุคนู่นนะพี่ยุคโอ้โห ยุคละโวนู่นนะครับเก่า เห็นไหมครับมันจะมีลักษณะที่บาง มาเรามาดูของแท้กันนะครับ เดี๋ยวพี่จะเห็นเนื้อเองนะครับสวัสดีพี่ภาสกรครับ แตกต่างกันไหมแค่ลงกล้องเนี่ย นะครับ ให้พี่สังเกตนะครับ ที่ลักษณะนะครับคราบความเป็นสีทองทองเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยสีทองทองเนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยแบบนี้ พี่จะเห็นว่าของแท้เขาจะดูขุ่นนะครับแล้วก็จะดูซ้อนกันเป็นชั้นๆนะครับแต่ถ้าของเก๊เนี่ยมันจะใสๆเหมือนลูกสแตนเลสชุบสีอ่ะมา เห็นไหม
ต่างเยอะครับ
ต่างกันเยอะไหมพี่นะครับนี่
ต่างเลย
องค์นี้ของแท้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ ยิงข้างหน้านี่ยิ่งเห็นชัดเลยนะ เนี่ยการรวมธาตุให้เข้ากัน นะครับ มันจะเป็นกับของทุกอย่างแหละพี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสำริดโบราณนะครับเท่าที่ผมส่องมานะเนื้อก็จะประมาณนี้นะครับ การรวมธาตุให้เข้ากันเนี่ยมันยากนะครับ มันต้องพอดีจริงๆนะครับไม่งั้นแตก เข้าใจไหมพี่ ใครเคยเล่นเกมบ้าง เหมือนเล่นเกมเราไปตีบวกอะไรอะนะครับเวลาเราใส่เยอะเกินไปหรือว่าอะไรเกินไปอะมันก็แตกอันนั้นคือผมพูดในแนวทางอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่ความจริงก็คือนะครับมันต้องมีสูตรในการทำนะครับเพราะฉะนั้นเมฆสิทธิ์จะทำได้เป็นเฉพาะวัดนะครับที่เขาเคยเทมาแล้วเทแล้วไม่แตกนะครับแล้วก็ มีคาถามีมนต์คาถานะครับสะกดธาตุแล้วก็เอาอยู่อย่างวัดอนงเนี่ยนะครับเขาทำมานะครับตั้งแต่รุ่นดึกดำบรรพ์แล้วนะครับเขาก็รู้วิธีการทำนะครับแล้วก็มีคาถากำกับนะครับเพื่อสะกดธาตุเนี่ยให้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นการทำเมฆสิทธิ์นะครับมันจะเป็นเฉพาะที่นะครับไม่งั้น นะครับทำกระจุยกระจายเหมือนจตุคามไปแล้วนะครับมันต้องมีสูตรเข้าใจไหมพี่ ถ้าสูตรไม่ได้ทำไม่ได้นะครับถ้าสูตรได้ทำได้นะครับ แหกดาล็อกตีบวก10ใจพี่ <laughs> ถ้าแตกนี่เรียบร้อยเลยนะครับที่เติมมา เห็นไหมครับ อันนั้นผมพูดให้เข้าใจนะครับว่าลักษณะวิธีการดูมันประมาณเนี้ย จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากอะไรนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่เก่งสิทธิ์ผู้กวนด้วยนะครับสวัสดีครับ เข้ามาแล้วขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับพี่
ดูด้านหลังหน่อยครับ ต้องใช้พลังสูงกับรวมธาตุไม่ใช่เรื่องง่าย วันนี้เห็นเพจหนึ่งขายสมเด็จ100 ปี ปี2515ตั้งครึ่งแสนเลยครับผมแปลกใจ2495เก่ากว่าตั้ง20 ปีแต่ถูกมองข้าม
ใครพิมพ์มา
พี่สุภวิทย์
ไม่ต้องไปซีเรียสพี่มันคือตอนนี้ข้อมูลมันมาเต็มๆแล้วนะครับชัดเจนแล้ว นะครับนี่อ่ะค่อยๆดูนะครับค่อยๆดู สวัสดีพี่ปีลาดจ้าสวัสดีจ้าพี่ปีลาดนะครับมา
สวัสดีค่ะ ด้านหลังให้พี่เขาชมนะคะ
ใครชมด้านหลังอ๋อพี่วุฒิชัยนี่ดูนะครับ
พี่วุฒิชัยค่ะ ใช้ยันสุกิติมาเนื้อยาจินดามณีถูกลอตเตอรี่ครับขอบคุณมา
ขอบคุณมากครับร่ำรวยร่ำรวยครับพี่
ก ยินดีด้วยค่ะพี่จ๋า
ต้องบอกว่าสุกิติมาดีจริงนะครับ และยิ่งเป็นเนื้อยาเนี่ยเขาเพิ่มวาสนาให้เรา นะครับเขาเพิ่มวาสนาให้เราเห็นไหมครับ เมกสิทธิ์นี่เนื้อจะเป็นเม็ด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 เห็นไหมครับถ้าเราโฟกัสดีๆนะครับจะเป็นเม็ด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 อย่างเงี้ยนะครับ
สนิมสวย
ใช่ครับ เขามีความเดิมไงเห็นไหมครับ แล้วเนื้อจะไม่ใส่เลยเห็นไหมเนื้อเขาจะไม่ใส่กิ๊กเลยใช่ครับเป็นเม็ดเม็ดนะครับ สวัสดีครับพี่ปีลาดนี่ โคตรจะเดิมพี่อันนี้นะครับโคตรจะเดิม
ธรรมชาติสวยคลาสสิกครับ
เขียวปัดเลยไหมครับนี่ครับ เราต้องบอกว่าพระแบบนี้เป็นพระกับดวงพระค้ำดวงนะครับพี่ไปดูเถอะคอนักการเมืองนะครับยศใหญ่โตเนี่ยนะครับนี่ ก็ เนี่ยพอในซอกเนี่ยเขาแต่งไม่ได้ ตะไบเข้าไม่ได้นะครับเห็นไหมครับ เขาก็เลยไม่ได้แต่งเยอะนะมันก็เลยดูง่ายนะครับตามซอกที่ลึกเข้าไปนะพี่เห็นไหมครับเขาจะไม่ค่อยได้แต่งหรอกนะครับ
มีแต่งให้ตึงเรียบได้ไหมครับ
ก็พี่จะเห็นรอยตะไบเนี่ยด้านนอกเนี่ยเห็นไหมครับ เขาก็แต่งมาแล้วนะครับพระเนี่ย มันก็ต้องเป็นเม็ดๆมาก่อนใช่ไหมพี่นะครับเวลาล่อมาใหม่ๆเนี่ยนะครับล่อมาใหม่ๆก็ต้องเป็นเม็ดๆมาก่อนเหมือนพระล่อเนี้ยแหละพี่แล้วก็แต่งด้วยตะไบเห็นไหมครับเราก็จะเห็นรอยตะไบเนี่ย ธรรมชาตินี่ ตรงไหนเป็นลุ่มเขาก็ไม่ได้แต่งเข้าไปเห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ย มันก็จะเห็นความเดิมของเนื้อเขา นะครับเราก็จะเข้าใจง่าย เนี่ย เห็นไหมครับ เป็นหลุมด้านในเนี่ยส่วนที่ลึกกว่าเนี่ยก็จะเป็นหลุมๆอย่างนี้ นะครับขึ้นเขียวเป็นเม็ดๆถูกต้อง นะครับ ก็คล้ายๆกันพี่กับเมกพัทเนี่ย เราก็ยกข้อเปรียบเทียบมา ส่วนที่ลึกนะครับของเมกพัทเนี่ยเห็นไหมครับ ส่วนที่ลึกก็ยังเป็นปุ่มปุ่มปั๊มปั๊มอยู่ เพราะเขาไม่ได้แต่งตะไบ เข้าไป เห็นไหม เนี่ยส่วนที่ลึกกว่าที่เป็นซอกเนี่ย แต่งตะไบให้เปิดเขียวด้วยไหมครับหรือเขียวมาแต่ แรกก็ต้องเขียวมาแต่แรกครับพี่นะครับเมกสิทธิ์ออกมาก็เขียวแล้วพอแต่งตะไบมันก็เหมือนปอกผิวไปในตัวนะครับตอนแรกนะครับออกมาจาก ที่ผมเห็นนะออกมาก่อนเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็น คล้ายๆกับคราบ ไหมอ่ะ นะครับคราบไหมนะครับเขาก็มาแต่งตะไบออกนะครับแต่งตะไบออกนะครับพอแต่งตะไบออกเนี่ยมันก็เหมือนเปิดผิวแล้วก็จะเห็นนะครับผิวในนะครับแต่ยังปอกไม่เต็มร้อยนะครับ บางคนเนี่ยเขาก็มาปอกได้อีกนะครับมีวิธีการปอกอีกนะครับ มีวิธีการปอกอีกเมกสิทธิ์เนี่ย จะเกี่ยวกว่านี้นะครับ
ถ้าขัดผิวเขาจะกลับมาเนื้อเดิมใช้เวลานานไหมครับเมกะพาร์ท
อย่างนี้ อย่างนี้นะครับพี่ดูนะ อันนี้เป็นหล่อนะครับนี่เป็นสำริดนะครับ อันนี้เก่านะ เห็นไหมครับตามซอกเขาก็นะครับไม่สามารถ เอาเข้าไปแต่งได้ เราก็จะเห็นความเดิมนะครับที่อยู่ในซอกนี่แหละ นะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะส่วนที่ลึกที่สุดอ่ะสุกิติมามีเนื้ออะไรบ้างครับมีเนื้อผงนะครับผงยาจินดามณี นะครับมีเนื้อ นวะฉนวน นะครับเงิน ทองคำนั่นแหละครับทองทิพย์ นี่ เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นภาพเนี่ยตรงนี้ชัดเจนเห็นไหม พระหล่อทุกอย่างอะพี่ในโลกใบนี้นะครับจะเป็นอย่างนี้หมด มีดมืดพี่ไปดูการล่อมีดเด พี่ไปดูการเทมีดการทำมีดอะนะครับพวกเหล็กน้ำพีพวกอะไรอะนะครับออกมาก็ดำมืดมาเลยนะครับแล้วเขาก็มาตะไบเก็บงานเห็นไหมนะครับ ให้เรามองที่ลักษณะให้มันคล้ายๆกันนะครับแต่ของเก๊อะเมกสิทธิ์อะ เขาจะเลี่ยม เห็นไหมครับเขาจะเงา สวยเกินอะ มันจะดูไม่เป็นธรรมชาตินะครับมันเป็นงานบังคับมากกว่าเห็นไหม เนี่ย พอมีของเก๊กับแท้มาเทียบกันเนี่ยพี่จะเห็นภาพเองนะครับ ไอ้คราบสนิมเนี่ยมันจะลอยๆไหม มันจะดูใสอะพี่นะครับเนี่ยครับ เนี่ยมันจะดูใสเห็นไหมครับ
แน่นครับความรู้ขอบคุณครับที่นำมาแบ่งปันความรู้ให้แฟนเพจทุกท่าน
ครับขอบคุณมากครับพี่นี่
เมกะสิเกทำสนิมแดงตากุ้งได้ไหมครับ
ไม่ ใครถาม
พี่วุฒิชัย
ต้องบอกว่า ถ้าพี่ใช้หลักการดูนะครับ แบบที่น้องบอกนะครับบอกไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับให้ดูเก่าให้ได้ก่อนนะครับสนิมอย่าเพิ่งไปสนใจถ้าพี่จะมัวมาสนใจเรื่องนี้นะครับมันจะทำให้พี่คิดกลับ จริงนะครับเหมือนความคิดเราอะคิดมาเต็มร้อยแล้วนะครับแต่พอมาอยู่กับเรื่องสนิมเนี่ยเราจะขุดเจาะกับเรื่องนี้นะครับจนเราลืมความเก่าไปนะครับ เอาแค่นี้พอเอาแค่พื้นๆก่อนนะครับก็คือพี่ต้องดูเก่าก่อนจบนะครับนี่คือเรื่องจริงนะ ถ้าพี่ไม่ดูเก่าก่อนเนี่ยนะครับพี่จะเล่นพระไม่ได้เลยนะครับ พี่จะงมงายกับไอ้คำพูดของเซียนบางคนที่มันชอบพูดนู่นนี่นั่นนะตั้งศัพท์ขึ้นมานะครับ ให้เราหลงให้เราไม่เข้าใจนะครับ ศัพท์บางอย่างอ่ะมันไม่ได้มีผลดีกับเรานะพี่นะผมจะบอกให้นะครับแต่ถ้าพี่มองที่ความเก่าเนี่ย นะครับ พี่จะเข้าใจนะครับสวัสดีครับพี่ปีชาเพิ่งมาครับสี่เหลี่ยมที่ไหนนะครับอันนี้เป็นประภามณฑลตัดชิดนะครับเนื้อเมฆสิทธิ์ปูสุกปากของมะขามเท่าครับพี่ นะครับ
พี่พีระบอกว่าประภามณฑลเท่าไหร่ครับอาจารย์
โอ้โห ประภามณฑลเนื้อตะกั่วเท่าไหร่ครับ ไหนพี่ๆใครรู้ราคาประภามณฑลนะครับเนื้อตะกั่วบ้างนะครับตัดชิดเนี่ยเท่าไหร่พี่ เท่าไหร่ครับ นี่คือจักรพรรดินะครับพระนะครับนี่ประภามณฑลนี้ต้องบอกว่าปู่ศุขนี่ แนวหน้าผู้นำนะครับนี่ถ้าเป็น นะครับนักการเมืองนี่เป็นนายกได้เลย นะครับนี่คือแนวหน้านี่คือผู้นำนะครับพระพิมพ์ประภามณฑลไม่มีใครแพงกว่าท่านแล้วในประเทศไทยเนี่ยนะครับผมเชื่อแบบนั้น นะครับ สวยๆหลายล้าน ประภามณฑลเอาเนื้อตะกั่วก่อนนะครับพี่ว่าเท่าไหร่ครับตัดชิดเนี่ย พี่ว่าเท่าไหร่ครับ มา7 หลักนะครับ นี่แล้วองค์เนี้ยเป็นเมฆสิทธิ์อ่ะพี่นะครับต้องกี่บาทอ่ะ นะครับ นี่ผม ไม่พูดราคานะผมให้พี่วิเคราะห์กันเองก่อนนะครับ สุดๆแล้วครับองค์นี้เดิม สวัสดีพี่เมธานันท์ครับสวัสดีครับพี่ นี่เหนือเมฆสิทธิ์นะ นี่เราดูด้านในครับ พลายนะครับแล้วคราบนะครับใครสนิมเดิมๆนี่ โอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าสุดจริงนะครับสุดในสายสุดในรุ่นแล้ว นะครับไม่มีอะไรสุดกว่านี้แล้วนะครับ เนี่ยนี่คือความเดิมความนะครับเข้าใจง่าย